เอา อ้ำ ตามตูด โอ้ ตามตูด โอ้ ทั้งเดินทั้งปล่อยลมใส่นะครับ คักขนาด สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม โอ้โห เสียงหน่อยเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว เอ้า ทำไง ครับ รอๆ ก่อน ครับหน่อย ตัวดำ เอาครับหน่อยเร็ว ครับหน่อย เอ้า โอ้ มิดเลย มิดเลย ปวด ครับยัง ครับให้แม่ก่อนเนาะ ครับก่อน ครับรอ ครับรอก่อน ครับ เอา ครับก่อน ครับ โอ้ ทำไง เอา ครับก่อน โอ้โห ขี้โกงมาก บอกให้ครับ ไม่ครับเลย เอาครับก่อน ครับก่อน ครับไปดิ ครับไปดิ ครับไปดิก่อน เอาครับ เอาครับก่อน นิ่งครับ นิ่งครับ ยังไม่เดินไปไหนนะครับ ท่านสวงวะ เอา อ้ำ เออ ดึงมา เอา เฮ้ย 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 เดี๋ยว มาดม ดมอหย่างบุ เดินสำรวจนะครับ สำรวจ เอา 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 สำรวจไปได้อีก สำรวจอย่างเดียวนะครับ ไปแล้วเด้อ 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 เอา พาข่อยย่างไปไสแล้วบัดนี้ ย่างไปทางนั้น ย่างไปทางนี้ โอ้ เนาะ โอ้ย รถหญ้าผมตัวนี้ เอ้า เวลาปล่อยแล้วก็ย่างไปย่างมาสิล่ะบัดนี้ เอ้า จักสิไปไสมาไสล่ะบัดนี้ ถอย ไปแล้ว ไปทางนี้แล้ว เอ้า เข้าฮ่มดีกว่าพ่อ เอ้า ขึ้นรถ เอ้า ย่างไปย่างมาอยู่ จักสิไปไสมาไสบัดนี้ เอ้า ไปได้อีกเนี่ย เอ้า เอ้า เออ เออ อร่อยไหมครับ เฮ้ย แซ่บบ่ เออ เป็นตาแซ่บแท้วะ กินไหม เอา กิน กิน อ้อนแม่แล้ว ไปอ้อนแม่แล้ว บรรยากาศดีมากครับนี่ คุณแม่ก็อารมณ์ดีครับ แม่หางดี ท้องฟ้า โอ้โห ท้องฟ้า สดใสมากครับ เฮ้ย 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 ไปหญ้าเพิ่น เฮ้ย บ้า มันกินหญ้าเพิ่นอีก แน่นอนครับ พวก อื้อหือ เอ้า โอ้โห กินแบบชิวๆ ครับคุณแม่ แม่ๆ ดูครับ แม่ๆ ดู ลูกชายแม่ๆ ย่างหากินหญ้าชิวๆ ไปไสต่อ เอา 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 ชิวๆ มากครับ เพื่อนน่ะ เฮ้ย กินหญ้าไปแล้ว ลอยกินหญ้า ไปอีกแล้วแม่ๆ ไปอีกแล้ว ไปเลยนั่น โอ้ ออกทางหนึ่งมาเข้าทางหนึ่งมานี่ เอ้า นี่กินป่าหญ้าผมก็ได้ ไม่ผมกินป่าหญ้าทางพุ้น ฝั่งนู้นของพี่บุญคล้อง อย่าไปกิน มากินของเรานี่ เดี๋ยวคุณตาจะว่า นี่กินของเรานี่ทางนี้ ไปได้อีก ไป ย่างไปแล้ว เอา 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 ไปแล้ว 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 นักเลงอีหลี พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตามตูด โอ้ ทั้งเดินทั้งปล่อยลมใส่นะครับ คักขนาด เฮ้ย ป่าหญ้าผมหายไปได้พ่อ ป่าหญ้าหายแล้ว เอ้า ป่าหญ้าหาย ไปทางพุ้น ป่าหญ้าตรงนี้หายแล้วนะครับ มิ่งบอก ป่าหญ้าผมหายไปได้พ่อ เอ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ไปอีกแล้ว เอ้า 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 นี่ ย่างไปย่างมาอยู่บัดนี้ บ่เฮ็ดหยังแล้ว บ่ ช้างน้อยมา ดูครับ เดินไปเดินมาครับผม เอา เอา นิ่ง นิ่ง หยุดนิ่งทำไมครับ เอา เอา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ EP นี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ